สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Payday สอง และตอนนี้คุณอยู่กับผมนาย Lagoon ครับ วันนี้จะมารีวิวด่าน Framing Frame นะครับผมในวันที่ หนึ่ง และ สอง นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับผม
Allow me to quote.
ครับมาดูเรื่องตัวช่วยนะ ครับ
There are no my chosen associate
จะมีกระเป๋าถุงศพนะครับผม คีย์การ์ด
Yes,
นะครับ
that
ก็ บันไดทางขึ้นนะครับ
this will allow you should get in easy.
ครับ บันไดทางลงนะครับผม
And now, we prosecute.
เพื่อความรวดเร็วของคลิปนี้นะครับ ผมจะแค่ทำพอผ่านนะ เพราะว่าด่าน Art Gallery เนี่ย ผมได้ทำรีวิวไว้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มเนี่ย ให้กลับไปดูคลิปที่ผมทำไว้ได้นะครับ ด่าน Art Gallery นะครับ
Watch out. Guard. Guard. Careful. Hey, any chance I can leave early today? No? Shit. Watch out. Guard. Look out.
No, nothing going on here. Just getting on with the job, you know.
เมื่อกี้นะครับผมตั้งใจที่จะไม่ฆ่าแล้วนะครับ แต่บังเอิญว่าเห็น
That's half. We need two more. That's four.
We're unstoppable.
We're good to go now. If you want to get... Welcome back, crew. Now install the cameras in the pictures. Trade it to the senator's guys and get a look on whoever this arms dealer is. I'll get in touch with the senator's people and talk them into buying the paintings from us.
ทีนี้เรามาดูในส่วนของวันที่สองนะครับผม
Okay, the cameras are installed in the paintings. We're ready. The senator's men are
วันที่ สอง ก็คือเราสามารถกดรันไปได้เลยนะครับ กดเริ่มได้เลย ถ้าหากว่า
Head over to the phone's ringing. Make the contact there.
วันแรก เราไม่ถูกจับได้นะครับ
Hello.
วันที่สองเนี่ยก็จะไม่มีตำรวจมาดักรอนะครับ
Do it all
วันที่หนึ่งกับวันที่สองมันจะสัมพันธ์กันนะครับผม
Put all the paintings on the table on the train car. Stand by for my contact.
ภารกิจในวันที่สองนะครับก็คือ
They're pretty antsy.
ผู้ว่าจ้างของ เรานะครับ
Just get the paintings on the table and keep both eyes open for anything weird.
จะให้เรา เอารูป มาส่งอยู่ที่สถานี
Pick up the pace, bro.
ก่อสร้าง ของรถไฟหรืออะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ก็คือเอา รูปนะครับผม มาโชว์ไว้ที่บนโต๊ะนะครับ แล้วก็รับสายอีกทีหนึ่ง
Four paintings. It's uh, not much, but we'll take it.
และก็ต่อจากนั้น
Now, our client, he prefers not to take any chances when it comes to things of a legally questionable nature.
ก็จะมีฮ อนะครับ ผม ขับมามารับรูปนะครับ แลกเปลี่ยน กับเงินนะครับ หนึ่งถุงต่อหนึ่งรูป นะครับ โดยการที่ทางฮอเนี่ยจะขับ จะบินมาครับ ขับบินมาแล้วมาอยู่เหนือ รถไฟที่เราอยู่นะครับ
One bag of cash for every painting.
ตอนนี้ฮอก็มาแล้ว ครับผม จะมาบิน อยู่เหนือ รถไฟที่เราอยู่นะครับ แล้วก็มาเปิด หน้าต่างอยู่ข้างบนนี้นะครับ
Okay, throw me the paintings and you'll get your money.
การแลกเปลี่ยนเงินก็คือเอารูปโยนขึ้นไปข้างบนนะครับผม แล้ว
Money's coming down.
ทางเขาก็จะโยนเงินครับ แลกเปลี่ยนลงมานะครับ
Great, we got it.
ครับ สี่รูปเรียบร้อยครับ และประตูด้านนี้ก็จะเปิดนะครับผม ด่านนี้สิ่งที่ควรจะระวังนะครับ ก็คือจะมีประชาชนอยู่ที่ปลายทางนะครับ สามคน นะครับ
Down.
ไม่จำเป็นต้องฆ่าเลยนะครับ แค่ มัดเขาไว้ก็พอแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่ จัดการประชาชน ในจุดนี้นะครับ ประชาชนก็จะโทรศัพท์ ครับ เรียกตำรวจมานะครับ คือเขาจะเห็นฮอ ขับขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะมา พอเห็นปั๊บเนี่ย เขา เขาก็จะโทรศัพท์หาเลยนะครับ แล้วพอเรามัดประชาชนแล้ว ส่วนนี้ก็คือเอา ถุงเงินนะครับผม เอาถุงเงินไปไว้ที่รถนะครับ ก็เป็นอันเสร็จภารกิจ นะครับ จุดนี้ ผมขออนุญาต ตัดคลิปไป จุดที่ผมขนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ขนเงินใส่ในรถตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ จบ Framing Frame ในวันที่สองครับ
Never doubt.
So the senator's people are very appreciative. The boss is hanging the art. The guy has No clue we're gonna clean him out. Oh well. Nice work grabbing the money, by the way. I'll keep this for the payday. That, plus the gold.